ชาวเน็ตเสียงแตกนะครับผมไม่เข้าใจในคอนเทนต์ของบอสโจยมนินทร์แล้วก็ลุงโทนี่นะครับ
บ่าวโจเกาะอุ๋งอิงกินเหรอครับ ขายได้ซ้ำนี่บ่สาวน้อยเพชรบ้านแพงน่ะเจ้าไปเกาะเด็กน้อยกิน มันเป็นยังไง
โอ้ลุงโทนี่อย่าวางสั่นติล่ะ
เอาวางไหนครับ
บ่มีผู้ใดกล้ามาวางกับผมจังซี่เลยเด้
โอ้ยเขาโซเชียลเขาเห็นอยู่ครับ แต่ว่าเขาบอกกล้าเว้า
บอสโจยมนินทร์ได้เดินทางไปที่ร้านของลุงโทนี่แล้วก็ได้ไปถ่ายคลิปทำคอนเทนต์กันนะครับแต่ว่าชาวเน็ตเสียงแตกครับคอมเมนต์แตกออกมาเป็น2เสียงหลายๆคนก็บอกว่าคอนเทนต์นี้มันแรงไปหรือเปล่าแต่ถ้าเราได้ไปย้อนดูคลิปเก่าๆของลุงโทนี่แล้วเราจะรู้สึกว่าคลิปนี้มันเบามากไม่มีอะไรเลยมันเป็นแค่คอนเทนต์เป็นแค่คอนเทนต์ของลุงโทนี่ และทีนี้บอสโจก่อนที่จะเดินทางไปหาลุงโทนี่ก็ต้องรู้แล้วว่าลุงโทนี่ต้องทำคอนเทนต์คล้ายๆออกมาทำนองแบบนี้เพราะว่าคลิปเก่าๆก็คือทำมาแบบนี้แล้วทีนี้นะครับผมเมื่อวานนี้เนาะทางบอสโจยมนินทร์ก็ได้เดินทางไปหาลุงโทนี่ที่ร้านนะครับแล้วก็ได้ไปถ่ายคลิปมาลงในช่อง YouTube แล้วก็ลงในเพจของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับก็พอไปถึงก็เป็นการแซวกันลุงโทนี่ก็จะพูดถึง ถามบอสโจเลยพูดถึงเรื่องการออกรายการอย่างรายการซุปเปอร์มัมเนี่ยได้เอาเงินไปจ้างเขาหรือเปล่าเอาเงินไปให้เขาเพื่ออยากจะไปออกรายการหรือเปล่าบอสโจก็ได้ปฏิเสธว่าไม่ใช่นะครับผมที่ไปออกรายการซุปเปอร์มัมเนี่ยก็คือพี่หม่ำก็ได้ติดต่อมาไม่ได้ว่าไปจ้างเขาอันนี้ก็คือเคลียร์ไปหนึ่งอย่างนะครับผมและอีกหนึ่งอย่างก็ลุงโทนี่ก็ถามมาอีกบอกว่า FC หน้าเวทีเนี่ยที่มากันเยอะๆเนี่ยวิกแตกวิกแตกเนี่ยจ้างเขามาหรือเปล่าหรือว่าให้เข้าฟรีหรือเปล่าคนถึงเต็มพอเข้าเต็มแล้วค่อยไปถ่ายรูปหรือเปล่าบอสโจก็แบบขำนะครับในคอนเทนต์นี้ก็ถามลุงโทนี่กลับอยู่ว่าลูกค้าที่ร้านเนี่ยจ้างเขามากินหรออะไรอย่างนี้นะครับผมอันนี้ก็เป็นคอนเทนต์เนาะก็เคลียร์ไปอีกหนึ่งเรื่องแต่ในฐานะผมนะผมก็รู้ไง ผมไปดูสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่อยๆผมก็ได้จ่ายเงินเข้าไปทุกครั้งผมก็รู้ว่า ก็แฟนคลับ FC อ่ะเขารักเขาศรัทธาในตัวสาวน้อยเพชรบ้านแพงเขาศรัทธาในองค์กรเขาก็ยอมที่จะเดินทางไปดูแล้วก็เสียเงิน ที่จะไปรับชมสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ได้ความสุขกลับมาอันนี้ก็คือเราในฐานะ FC แฟนคลับเราก็รู้เรื่องตรงนี้อยู่อันนี้ก็คือเป็นลุงโทนี่แซวเหมือนกันนะครับผม ก็ต้องเข้าใจเนาะเราก็ คิดบวกไว้ก่อนอย่าเพิ่งไปอคตินะครับอย่าเพิ่งไปอคติกับลุงโทนี่นะครับ และเรื่องที่3นะครับก็เรื่องซื้อตัวศิลปินครับ ว่าบอสโจเนี่ยทำไมไม่ปั้นศิลปินเองทำไมถึงไปซื้อตัวศิลปินดังๆอยู่ในวงการหมอลำมาอยู่กับตัวเอง บอสโจก็บอกว่าไม่ได้ซื้อ ก็ยกตัวอย่างนะครับลุงโทนี่ก็ยกตัวอย่างว่า อย่างยายแหลม อย่างยายแหลมเนี่ยก็ไปซื้อมาใช่ไหมบอสโจบอกไม่ใช่ก็เป็นคอนเทนต์ขำๆนะครับอย่างคุณสุสายใยอะไรอย่างเงี้ย ก็ติดต่อเข้ามาคุยกันแล้วเนาะไม่ได้ติดสัญญาอะไรแล้วก็ได้กลับเข้ามาอยู่ในกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่างน้องออมแอมเองก็เหมือนกันครับนางเอกคนเก่าก็ลงนะครับน้องออมแอมก็ได้มาเป็นนางเอกแทนอันนี้ก็คือเคลียร์ประเด็นตรงนี้แล้วก็คือเป็นคอนเทนต์แล้วก็จะต้องเข้าใจว่าเป็นคอนเทนต์นะและอีกหนึ่งอย่างก็คือเพลงของบอสโจนะครับเพลงของบอสโจเพลงแรกก็คือจบแบบเท่ๆเขาลุงโทนี่ก็บอกว่าไม่ดังไม่ดังไม่เคยได้ยินหรือเปล่า ประมาณนี้เนาะแล้วก็อีกหนึ่งเพลงคือเพลงที่กำลังจะออกใหม่ นั่นก็คือเพลง หากสาวข้าวแม่ลุงโทนี่บอกว่าเพลงนี้ไม่ดังเนื้อหาไม่ดีประสันครับอันนี้ก็เป็นการแซวกันเล่นเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะครับปิดท้ายเลยเรื่องนี้ก็ค่อนข้างจะดราม่าอีกเหมือนกันก็คือเรื่องเกาะอุ๋งอิงกิน บอกว่าบอสโจเกาะน้องอุ๋งอิงกินเพราะว่าอุ๋งอิงดังแต่บอสโจอ่ะไม่ดัง เพราะฉะนั้นก็เท่ากับบอสโจเนี่ยเกาะอุ๋งอิงกินบอสโจก็บอกว่าอย่าพูดอย่างนั้น มันไม่ใช่ไม่เคยมีใครพูดกับบอสโจแบบนี้ บอสโจก็ปั้นน้องอุ๋งอิงมากับมือแล้วอุ๋งอิงอ่ะ แฟนคลับ FC ก็รู้เนาะเราก็รู้กันอยู่นะว่าอุ๋งอิงก็คือเป็นลูกสาวของบอสโจบอสโจรับเป็นลูกบุญธรรมแล้วนะครับผมก็ เขาเรียกว่า พึ่งพาอาศัยกันบอสโจเป็นคนช่วยผลักดันอุ๋งอิงทำให้อุ๋งอิงมีวันนี้พออุ๋งอิงดัง ทางองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ได้ผลประโยชน์ตรงนี้ไปด้วยก็คือมีงานเยอะขึ้นนะครับอันนี้เราก็ต้องเข้าใจแต่ทีนี้ เราเข้าใจอยู่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเป็นคอนเทนต์ เพราะว่าหลังจากที่ผมได้ไปย้อนดูคลิปเก่าๆของลุงโทนี่แล้ว คอนเทนต์นี้ถือว่าก็ไม่ได้แรงเลยนะ ไม่ได้แรงแต่ อาจจะประมาณว่า คือแฟนคลับก็อาจจะไม่เคยเห็นไงไม่เคยเห็นว่ามีใครจะมาพูดถึงกับบอสโจแรงขนาดนี้ บางทีบอสโจก็ ตกใจเหมือนกันนะครับในบางคอนเทนต์เนาะแต่ผมก็เชื่อว่าทางบอสโจแล้วก็ทางลุงโทนี่เนี่ยก่อนที่ทางบอสพอคุยกันเสร็จเนาะ เขาก็ได้แบบคุยกันสนุกสนานแหละหลังจากที่คุยประเด็นเรื่องพวกนี้เสร็จแล้วก็ยังคุยกันเรื่องร้านก๋วยเตี๋ยวยังคุยกันเรื่องงานยังให้บอสโจฝากเบอร์ติดต่อว่าถ้าอยากติดต่อสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยต้องติดต่อไปทางไหนอันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่แบบว่าท้ายคลิปก็คือน่ารักกันมากๆเลยเนาะแต่ถ้าใครดูแต่หัวคลิปก็อาจจะดูว่ามันแรงไปหน่อยนึงแต่เราต้องทำความเข้าใจนะครับในคอนเทนต์นี้นะครับ แล้วก็พอหลังจากที่บอสโจยมนินทร์นะครับ ก็ได้ตัดคลิปนี้มาลงในช่อง YouTube สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ลงใน Facebook สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับก็ทำให้ชาวเน็ต หรือว่าแฟนคลับ FC เนี่ยมาคอมเมนต์กันแบบว่าเยอะแยะมากมายเลยนะครับทั้งคนที่เข้าใจว่านี่คือคอนเทนต์แล้วก็อีกหลายคนก็ไม่เข้าใจเหมือนกันไม่เข้าใจในคอนเทนต์นี้หลายคนก็บอกว่ามันแรงไปหรือเปล่าพูดแรงไปไหมคอนเทนต์แรงไปไหมนะครับผมวันนี้ผมจะมาขอส่องคอมเมนต์นะครับในทาง Facebook สาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยนะหน้า Facebook หลักเลยนะครับผมที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับผมคอมเมนต์แรกก็บอกว่า คอนเทนต์แรงมากหยอกแห้งแท้ลุงวสันครับ คอมเมนต์ต่อไปนะครับก็บอกว่ามวนมวนเด้อวสันครับ และอีกหนึ่งท่านนะครับก็มาคอมเมนต์บอกว่าคอนเทนต์จ้า และอีกหนึ่งท่านนะครับก็มาคอมเมนต์บอกว่าหัวจะปวดวสันครับ และท่านต่อไปก็มาคอมเมนต์บอกว่าแรงไปไหมลุง และคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า ลุงเพลินดีใจอยากหยอกนุ่มโจ ซื้อดอกค่ะ เพิ่นเป็นคนเบาแบบนี้แต่เพิ่นกะใจดีค่ะ หักนุ่มโจหักวงน้ำค่ะ กะสั้นว่ากล้าเล่นดอก ผมจะขออธิบายคอมเมนต์นี้หน่อยนะครับผมเข้าใจนะผมก็เข้าใจเหมือนท่านนี้ที่มาคอมเมนต์นี่แหละว่าลุงโทนี่เนี่ยหยอกบอสโจใช่ไหมคือ ด้วยก็คือเป็นการพูดเล่นกันเป็นการทำคอนเทนต์ ถ้า เขาเรียกว่าอะไรล่ะลุงแกก็เป็นคนพูดแบบประมาณนี้อยู่แล้วนะการเป็นการหยอกกันถ้าแกคิดจริงๆแกก็ไม่กล้าพูดออกมาแบบนี้หรอกอันนี้ก็เป็นการหยอกกันและทางบอสโจก็ได้ตรวจคลิปแล้วฟังคลิปฟังไปฟังมาแล้วก็เขาเรียกว่าประเมินแล้วว่าคลิปเนี้ยลงได้ไม่มีอะไรทางบอสโจก็ไม่ได้ติดใจอะไรนั่นก็คือทางบอสโจก็เลยเอามาลงอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผมคอมเมนต์ท่านต่อไปก็บอกว่าคอนเทนต์เจ้า แห้งโพดลุงวสันครับ อันนี้ก็คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคอนเทนต์แรงจังสงสารหนุ่มโจนะครับ คอมเมนต์ท่านต่อมาก็บอกว่า เล่าเครียดให้สาวน้อยตีเล่าคือว่าคักแท้ คอมเมนต์ท่านต่อมาก็เชียร์บอสโจนะครับบอกว่าสู้ๆเด้อบอสไปพอลุงทั้งที่นะครับผม คอมเมนต์ท่านต่อมาก็บอกว่า แรงไปไหมลุง คอมเมนต์ท่านนี้ก็บอกว่าแรงเกินไปสงสารบอสโจครับ คอมเมนต์ท่านนี้ก็บอกว่า TFC ก็ว่าแรงเดี๋ยวนะ TFC ก็ว่าแรงก็คำว่าเกาะเด็กกินนี่แหละอ๋อ TFC ว่าแรงก็คือคำว่าเกาะเด็กกินนี่แหละ คอมเมนต์ท่านตอนนี้ก็บอกว่าชอบครับ คอมเมนต์ท่านต่อมาก็บอกว่าอยู่กับลุงมีแต่สนุกอย่างเดียวครับ แต่คอมเมนต์ท่านนี้ก็มาบอกว่าเล่นแรงนะคะ คอมเมนต์ท่านต่อมาก็บอกว่าโทนี่สไตล์นะครับผมแสดงว่าท่านนี้ก็เคยดูคลิปของลุงโทนี่บ่อยๆเนาะก็จะรู้สไตล์ของลุงโทนี่นะครับคอมเมนต์ท่านต่อมาก็บอกว่าแรงเกินไปไม่สมควรพูดนะครับผม คอมเมนต์ท่านต่อมาก็บอกว่า สนุกหลายครับมือนี้ คอมเมนต์ท่านนี้ก็บอกว่า ข่อยเมยน้ำมูเจ้าสั่นครับ คอมเมนต์ท่านนี้ก็บอกว่าสงสารหนุ่มโจน่าเสียเลย และคอมเมนต์ท่านนี้ก็บอกว่าเป็นคอนเทนต์ของลุงครับเวลามีคนดังๆไปหานะครับผม อย่างคอมเมนต์นี้เนาะล่าสุดเราก็เห็นคุณแม่ลีน่าจังคุณแม่ลีน่าจังจันจาก็ได้เดินทางไปหาลุงโทนี่เหมือนกันก็โอ้ฟาดกันแรงมากคู่แบบแรงกว่านี้หลายเท่าเลยแล้วซึ่งคลิปนั้นมีคนดูตั้ง 2-3 ล้านคนเลยนะใน Facebook ของลุงโทนี่ โทนี่นาฮี Channel นะครับผมประมาณนี้เนาะ ก็หลายๆคนก็เข้าใจในคอนเทนต์นี้แต่อีกหลายๆคนก็ยังไม่เข้าใจนะครับผมแต่ผมก็ขอย้ำให้ฟังอีกหน่อยนะครับว่า คลิปนี้เป็นเพียงแค่คอมเมนต์เป็นเพียงแค่คอนเทนต์เท่านั้นเนาะเป็นการคุยกันสนุกสนานแซวกันเล่นอะไรอย่างเงี้ยคือไม่อยากให้แฟนคลับ FC คิดมากนะครับ ทางบอสโจเองก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรบอสโจก็ได้ถึงนำคลิปนี้มาลงบอสโจก็เข้าใจว่าเป็นคอนเทนต์และบอสโจก็ตั้งใจว่าทำให้เป็นคอนเทนต์นั่นแหละครับเราดูกันแบบว่าด้วยความสนุกสนานดีกว่าเราก็ เขาเรียกว่าเปิดใจให้กว้างไว้เนาะอย่าเพิ่งอคติ รอฟังทางบอสโจดีกว่าบอสโจก็ได้บอกแล้วเดี๋ยวบอสโจก็ออกมาเคลียร์ขนาดที่ก่อนที่บอสโจจะมาลงคลิปนะพอบอสโจไปคุยกับลุงโทนี่เสร็จบอสโจก็ยังมาบอกเลยว่าข่อยมาให้เจ้าด่าคักแท้นี่แหมเดี๋ยวมีโพสต์หนึ่งของบอสโจนะครับ ผมได้เห็นอยู่ผมก็เลยไล่ไปดูคลิปไงว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย นี่ ผมมาให้คุณด่าหรอไม่มีใครมาว่าผมขนาดนี้รอชมคลิปลุงโทนี่เนี่ยเห็นไหมบอสโจก็ยังมาโปรโมทให้เราไปชมคลิปกันอยู่เลยแสดงว่าไม่มีอะไรหรอกครับเราก็แบบเพิ่งคิดไปมากๆนะครับผมก็เป็นการแซวกันเล่นนะครับของทางเขาเรียกว่า ทางคนดังดีกว่าคนดังเขาแซวกันเขาเล่นกันทำคอนเทนต์กันนะครับเราในฐานะแฟนคลับ FC แล้วก็รับชมด้วยความสนุกสนานดีกว่ามองให้เป็นคอนเทนต์นะครับผมเพราะว่ามันคือคอนเทนต์อะสำหรับวันนี้บ่าวโจ้ดีไซน์ก็ได้นำข่าวสารนี้มาเล่าให้พี่น้อง FC แฟนคลับได้ฟังเพราะว่ามันกำลังเป็นกระแสอยู่หลายๆคนเข้าใจแต่หลายๆคนไม่เข้าใจผมก็อยากจะออกมาพูดให้เข้าใจว่ามันคือคอนเทนต์นะครับอย่าไปคิดมากนะครับแล้วใครที่ได้ดูคลิปของบอสโจกับลุงโทนี่แล้วบ้างมีความคิดเห็นว่ายังไง สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับแล้วสำหรับวันนี้นะครับบ่าวโจ้ดีไซน์ก็จะขอลา FC แฟนคลับไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ